มาเถิดนะเชิญคุณมา ซื้อไก่ ต้องการไก่เล็กไก่ใหญ่มีทุกไซส์และหลายราคาเนื้อแน่นแขวนอยู่มากมายของลายฉันไม่เอามา ไม่โกงราคาขอเชิญคุณมาลองดูจะรู้ว่าเป็นของจริง ไก่ซีพียังอายรสดีเด้งได้ถูกใจจริงๆไก่สดๆมาแล้วจ้า ราคายุติธรรมมีทุกขนาดจะต้องการไก่พื้นเมืองไก่ป่าไก่ภูเขาราคาเบาๆนะคะ อยากชิมอย่าช้าพัดเข้ามายังใหม่ ราคาพูดจากันได้แถมแม่ไก่อะไรก็นิ่ง ไก่ตอนก็ค่อนข้างดีอ้วนปลีเนื้อนุ่มดีจริง ไก่สดซิงซิงรับรองว่าปิ๊งถูกใจเชิญหิ้วเอาไปชิมสิ หากทุกคนสนใจติดตามไปได้ที่ป้ายสวนลมที่นี่ นั่นแน่สนใจใช่ไหมล่ะมองตาเป็นมันเชียว ที่นี่ไม่ปลอดภัยสนใจตามไปสวนลุมนะคะย้ายแล้วจ้า ชอบหิวไก่ลงเดี๋ยวก็ลงหน้าหนึ่ง นอนตายร่างกายบวมฉีกเพราะเจอไก่หนึ่งข้างปี เล่าฉันคอยมันตรวจตราเชื้อราโรคเอดไม่มี ไม่เชื่อลองสิ ไก่ฉันฉันดีปลอดภัยรับรองว่าไรเทียมทาน นั่นตำรวจหมวดมาคว้าถุงเสื้อผ้าวิ่งหนีกันขาบาน